อ้อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะพาแฟนคลับมาตามแนวทาง
สวัสดีค่ะ
โค้งสุดท้ายค่ะ
จ้าผมสุดท้ายก็ยังฟันตัวเก่า
เลขประกบคู่เฮากับตัวเก่าแม่นบ่ค่ะ
ประกบคู่กับตัวเก่าเนาะเลขนี้ที่มามันส้นเลขเฮา
ค่ะ
ห้ากับเจ็ด
บัดนี้เลขเจสิฟันให้บ่ว่าหกนี่มาบนมาล่างบ่ฟันบ่หรือว่าจังใด
บ่บ่ฟันให้เด้องวดนี้
เป็นจังไดเจคือว่าฟันงวดนี้
มันมันหนึ่งล่ะเทิงย่านเลขมันมาเทิงย่านเลขกอดข้อกันมาเทิงย่านเลขมันมาเทิงบนเทิงล่างสิแหมก็เลยบ่บ่กล้าฟันแต่ว่าที่แน่ๆก็มันจั่งใดมันก็ซนอยู่แล้ว
อืมที่แน่ๆจังใดมันก็ส้นกันอยู่แล้วเนาะ
ซนอยู่แล้วเฮ็ดใดก็ฟันหก
ที่แน่ๆจังใดก็ฟันหกคันผู้ใดมักคือสายวิ่งนี่ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวเลย
ฟันหกเลย
แม่นรูดไปเลย
หกหกเม็ดเดียว
ค่ะ
หกเม็ดเดียวค่ะ
ค่ะเอาพี่น้องเพราะว่าเลขเจนี่กอดข้อกันมาสองงวดติด
แม่น
สองงวดติดแล้วนะเนาะเจได้ว่างวดนี้ย่านกอดข้อกันมาอีกย่านมาทั้งบนทั้งล่างอีกเพิ่นก็เลยบ่บ่ฟันให้นะคะ
ยันมาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ฟันเนาะพี่น้องเอา
แต่ว่าเพิ่นก็ฟันให้เม็ดเดียวตัวที่เพิ่นเน้นหนักคือ
หก
หกนะคะ เนาะคือหกเม็ดเดียวนะคะ
จ้ะ หกเม็ดเดียว
ค่ะ
เลขก็หาชุดคือเก่า
แม่นคือเก่าค่ะ
อ่าบ่เปลี่ยนแปลง
บ่บ่เปลี่ยนแปลง
เอาครับโค้งสุดท้ายนะครับ
เลขบ่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าเพิ่มเติมแหน่จักหน่อยก็ใส่เลขอัน07ไว้ในเด้อ
ศูนย์เจ็ดแม่นบ่ค่ะ
อืม
07
เพิ่มศูนย์
เพิ่ม
เพิ่ม
เจ็ด
07 ไว้แหน่จักหน่อย
เติม
กันกันไว้แหน่เพื่อมา
มาจังไหนคะเลขศูนย์เจ็ดนี่ มีที่มาจังไหน
อัน มันเลขศูนย์เลขศูนย์มันมาย่านมันมากับเจ็ดเนี่ย
ศูนย์มาอยู่แม่นบ่คะงวดนี้
ศูนย์มา
อ๋อ
ย่านมันมากับเจ็ดเอาเพิ่มเติมให้ซ้ำนั่นล่ะเด้อเลขจับคู่
เพิ่มให้ศูนย์เจ็ด
มีซ้ำนั่นแม่น
อืม
เนาะ
มีซ้ำนั่น
ถือว่านักตัวเน้นก็ยังเป็นตัวเก่าแม่นบ่เจ
แม่น
ห้าหกกับหนึ่งหก
แม่น
เอาโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อก็เป็นโค้งสุดท้าย ตัวเลขแนวทาง JO เฮาก็ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิม
ยังเป็นตัวเก่า
เพิ่มมาอีกคู่หนึ่งพี่น้องก็คือศูนย์เจ็ดนะครับ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็นศูนย์เจ็ด
เป็นศูนย์เจ็ดเนาะ
อ่าสำหรับสายวิ่งเฮาก็นักไปที่หกคือเก่านะครับ
ฟันหกเลยค่ะพี่น้องเลขส้นเฮ็ดจั่งใดก็มา
ฟันหก ครับ
เลขมีที่มาเฮานี่เพิ่นประกบคู่ให้บ่คะ
บ่บ่เลขมีที่มาเพิ่นบ่ประกบคู่ให้เดะมันเป็นเลข
เป็นเป็นเลขสายวิ่งแม่นบ่
เพิ่นเป็นเลขวิ่ง
อืม
เพิ่นเป็นเลขวิ่ง แต่ว่าบังเอิญงวดนี้เพิ่นมาส้นเลขเฮาเพิ่นส้นหากับเจ็ดเฮา
อ๋อ
ก็เลยย้านเทิงย้านมันกอดคอกันมาพร้อม
ค่ะ
อืม
อืม
ญาติมันมาหาเก็ตเล่นบ่นี่
แม่นเทิงย้านมาหาเจ็ด
พี่น้องเอาผู้ใดรอเลขมีที่มาของเจอนะคะเนาะ
ครับ
เลขมีที่มานะคะ เป็นสำหรับสายวิ่งนะคะเพิ่นมาหากับเจ็ดนะคะ เนาะซึ่งตรงกันกับเลขเจอเลยเด้อพี่น้องคะเลขวิ่งนะคะ ซึ่งซึ่งชนกันกับเลขเจอเพราะว่าเลขเจอกับวิ่งก็มีหามีเจ็ดนะคะ เนาะแล้วก็เลขมีที่มานะคะ เลขมีที่มาเพิ่นนี่ทุกงวดบ่คะเจสองตัวมาหนึ่งตัวบ่
เพิ่น แม่นสองตัวมาหนึ่งตัว
เพิ่นได้นัก
อืม
บ่
ตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษบ่เจ๊
บ่โอ้งวดนี้บ่เพิ่นเพิ่นว่าเลขมันมาฟันไปที่ห้า
อ๋อฟันไปที่ห้า
แม่นเพิ่นฟันไป
อืม
อ๋อ
ที่ห้างวดนี้แต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันมันเด่นมาทั้งสองเพิ่นย้านมันเพิ่นย้านมันกอดข้อกันมา
อยากขอพ่อกัน
เออ
อ๋อ
มา
มันมันก็ย้านมันมานำกันคือกันเลขสองตัวนี่
แต่ว่าเพิ่นกระเด็นหา
อืม
เพิ่นก็เด่นหาแต่ว่าเลขคือมันมันกำลังมันมามาสูสีกันเลยเพิ่นย้านมันมานำกันพร้อม
โอ้เพิ่นอยากมันเป็นหาเจ็ดจังซี่แม่น
โอโอ
แม่น
บ่เจ
โอกาสเป็นไปได้สูง
โอกาสเป็นไปได้สูง เพราะว่าคันเลขส้นคัน้เลขข่อยส้นแบบมาแบบนี้นะมันมักจะมาด้วยกันไหมมันมัน
โอ
อ๋อ
อืม
คือชนมาแบบนี้มันมักสิมานำกัน
แม่น
ครับมันก็มาเข้ากับเลขสูตรเจคือเก่าแหล้วเด้
แม่นก็จับคู่ให้คือเก่าค่ะย่านมันย่านมันกอดข้อกันมากก็เลยจับจับให้กัน
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
เอา
ตาย
มันเป็นไปได้เบิดแล้ว
จ้าก็คือบอกไว้สุคลิปเนาะว่าใครมีเลขดับ
ค่ะ
เอามาตัดก็ตัดได้เด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ตัดได้เลย
เอานี่ครับตัวเลขมิติมาของ
ได้น้อยหลาย
JO นะครับ
อ่าผู้ใดนะคะ ที่ว่ารอติดตามนะคะเนาะห้ากับเจ็ดมาแล้วนะคะสำหรับเลขมีที่มานะคะ
ห้ากับเจ็ด
ก็คือเพิ่นฟันให้นะคะหาแต่ว่าเพิ่นว่าหากับเจ็ดนี่มาแห้งพอกันนะคะ
อ่า
เนาะ
ๆมามามาทอกันได้เลขตัวนี้เรียกว่าย่านย่านมันกอดข้อกันมากกับพอง
ค่ะ เพราะว่ามันมันชนเลขเจออีกทั้งสองตัว
แม่นมันส้น
ปกติมันชนงวดละตัวว่าแม่นบ่คะ
ส้นงวดละตัวบางงวดเพิ่นจะบ่ส้น
อืม
เออบางงวดเพิ่นจะบ่ส้นถ้างวด
อ๋อ
แต่ว่า
ใดมันส้นตัวหนึ่งก็คือฟันไปตัวหนึ่งเลย
แต่ว่าบังเอิญวันนี้ส้นน้ำกันทั้ง
ค่ะ
และบางบางงวดเพิ่นก็เพิ่นก็สิฟันให้บนอย่างเดียวจังซี่นะ
สอง
อืม
ก็สามารถที่ของเฮาก็สามารถที่สิฟันได้คือกัน แต่ว่าบังเอิญงวดนี้เพิ่นก็บ่มั่นใจคือกันว่ามันสิไปบนหรือไปล่าง
โอ้คือว่ามันมาแห้งสูสีกันเพิ่นก็เลยฟันบ่ได้คือกัน
แม่นมันคือ ฟันบ่ฟันบ่ได้
เอาพี่น้องเลขมีที่มาเพิ่นก็ฟันให้บ่ได้งวดนี้
อืม
ของเจออเพิ่นก็ฟันให้บ่ได้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเพราะว่า
ฟันให้บ่ได้ แต่ว่าก็ฟันไปที่หกแล้วพี่น้องไผมักรูดมักมักรูดรูดไปรูดมีเลขดับตัดทิ่มเหลือหน่อยคู่ซื้อรถ
ค่ะ ค่ะ เอาเพราะว่าชนเลขเจออเจออก็ว่าย่านกอดข้อกันมาเลขมีที่มาเพิ่นก็ย่านกอดข้อกันมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ
อืมมันกอดข้อกันมากงวดนี้
อืม
เสียวอยู่เด้
อืม
ของเพิ่นกับเขาทุกงวดเนาะเจเนาะเลขมีที่มานี่ แต่ว่ามาสองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอน
แม่น สองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอน แม่น
ของเพิ่นกอดข้อกันมาดูปะคะ
บ่บ่ของเพิ่นบ่ใครมานำกันส่วนมากเพิ่นจะแยกกันมาโดนๆมันสิมาเทื่อหนึ่ง
อืม แต่ว่างวดนี้
แต่ว่างวดนี้เราว่ากำลังมันมาสูสีแยกย่านอีหลีย่านมันมานำกันเพิ่นว่านะ
อืม
อืม เป็นไปได้
แม่นเป็นไปได้เลยค่ะ
อืม เอออิหยังก็เป็นไปได้
แม่นอะไรก็เกิดขึ้นได้แนวบ่มีหักเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางให้พี่ให้น้องเฮาลด
เออเห็นบอก อืม
ค่ะ
ต้นทุนไปเนาะก็บ่มีหยัง
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ ตัวเลขมิติมานะครับหาเจ็ดแล้วก็
จ้ะ
ค่ะ
มาชนกับของ JO เลยนะครับ
ค่ะเลขประกบคู่นะคะ ของเจอนะคะเนาะ
ครับห้าเจ็ด
เลขวิ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งห้ากับหกนะคะ มาแน่นอนหนึ่งตัวนะคะ แต่ว่าสูตรที่หนึ่งนี่เสียวอยู่พี่น้องเสียวสีมาทั้งหาทั้งหก
แม่น
ยานมาน้ำกันทั้งสองตัวนะคะเพราะว่า อาจสิตัวหนึ่งอยู่บนอยู่ล่างนะคะเนาะ
คันบ่ แม่นคันบ่กอดคอกันมาก็คือแยก
อืม
แยกกันตัวหนึ่งแยกบนแยกล่าง
แยกบนแยกล่าง ค่ะ เอา
อืม
สูตร
แล้วก็สูตรที่สองนี่หกกับเจ็ดก็ย่านมาอีกพี่น้องย่านมาทั้งสองตัวอีกคือเก่าเพราะว่าเจ็ดมันก็แห้งคือกันนะคะ เนาะหกของเจอกับชนกันนะคะทั้งสูตรหนึ่งสูตรสอง
อืม สรุปแล้วเลขสูตรเจอมันก็แค่เป็นสามตัวพี่น้อง
แม่นแม่นเป็นเลขสาม
ค่ะ
เป็นห้าหกเจ็ดเท่านั้นครับ
ตัว
เพราะว่ามันส้นกัน สูตรหนึ่งกับหากับหกสูตรสองหกกับเจ็ดพี่น้องครับก็เหลือแค่ห้าหกเจ็ด
ส่วนที่หก
ค่ะประกบคู่นะคะ
แม่น
เนาะก็มีห้าหกห้าเจ็ดนะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะคะ แล้วก็เพิ่มเติมมานะคะ ในโค้งสุดท้ายคือศูนย์เจ็ดนะคะ เนาะแล้วก็เจอฟันเน้นไปที่ห้าหกกับหนึ่งหกนะคะเนาะ
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ พี่น้องอ่าโค้งสุดท้ายแนวทางตัวเลขของเจอเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ตัวเลขเข้าไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเอาพ่อท่านพี่น้องเฮาครับพ่อท่าน
ยังมีอยู่เด้บางคนก็เหลืออยู่เด้
นะครับ อืมเหลือเหลือเหลือ
เหลืออยู่เด้
เลขบกัดเจนี่กอดข้อกันมาสองงวดติด
แม่น
สองงวดติดแล้วนะเนาะเจได้ว่างวดนี้ย่านกอดข้อกันมาอีกย่านมาทั้งบนทั้งล่างอีกเพิ่นก็เลยบ่บ่ฟันให้นะคะ
ย้านมาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ฟันเนาะพี่น้องเอา
แต่ว่าเพิ่นก็ฟันให้เม็ดเดียวตัวที่เพิ่นเน้นหนักคือ
หก
หกนะคะ เนาะคือหกเม็ดเดียวนะคะ
จ้ะ หกเม็ดเดียว
ค่ะ
เลขก็หาชุดคือเก่า
แม่นคือเก่าค่ะ
อ่าบ่เปลี่ยนแปลง
บ่บ่เปลี่ยนแปลง
เอาครับโค้งสุดท้ายนะครับ
เลขบ่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าเพิ่มเติมแหน่จักหน่อยก็ใส่เลขอัน07ไว้ในเด้อ
ศูนย์เจ็ดแม่นบ่ค่ะเพิ่ม
อืม
07 มันเลขศูนย์เลขศูนย์มันมาย้านมันมากับเจ็ดแหม
ศูนย์ ศูนย์มาอยู่แม่นบ่ค่ะงวดนี้
ศูนย์มา
อ๋อ
อืม
ย้านมันมากับเจ็ดเอาเพิ่มเติมให้ส่ำนั้นล่ะเด้อเลขจับคู่
เพิ่มให้ศูนย์เจ็ด
มีส่ำนั้นแม่น
อืม
เนาะ
มีส่ำนั้น
ตัวนักตัวเน้นก็ยังเป็นตัวเก่าแม่นบ่เจ
แม่น
ห้าหกกับหนึ่งหก
แม่น
เอาโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อก็เป็นโค้งสุดท้าย ตัวเลขแนวทาง JO เฮาก็ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิม
ยังเป็นตัวเก่า
เพิ่มมาอีกคู่หนึ่งพี่น้องก็คือศูนย์เจ็ดนะครับ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็นศูนย์เจ็ด
เป็นศูนย์เจ็ดเนาะ
อ่าสำหรับสายวิ่งเฮากะนักไปที่หกคือเก่านะครับ
ฟันหกเลยค่ะพี่น้องเลขส้นเฮ็ดจั่งใดก็มา
ฟันหก ครับ
เลขมีที่มาเฮานี่เพิ่นประกบคู่ให้บ่คะ
บ่บ่เลขมีที่มาเพิ่นบ่ประกบคู่ให้เดะมันเป็นเลข
เป็นเป็นเลขสายวิ่งแม่นบ่
เพิ่นเป็นเลขวิ่ง
อืม
เพิ่นเป็นเลขวิ่ง แต่ว่าบังเอิญงวดนี้เพิ่นมาส้นเลขเราเพิ่นส้นหากับเจ็ดเรา
อ๋อ
ก็เลยย้านเทิงย้านมันกอดคอกันมาพร้อม
ค่ะ
อืม
อืม
ญาติมันมาหาเก็ตเล่นบ่นี่
แม่นเทิงย้านมาหาเจ็ด
พี่น้องเอาผู้ใดรอเลขมีที่มาของเจอนะคะเนาะ
ครับ
เลขมีที่มานะคะ เป็นสำหรับสายวิ่งนะคะเพิ่นมาหากับเจ็ดนะคะ เนาะซึ่งตรงกันกับเลขเจอเลยเด้อพี่น้องคะเลขวิ่งนะคะ ซึ่งซึ่งชนกันกับเลขเจอเพราะว่าเลขเจอค่ะ วิ่งก็มีหามีเจ็ดนะคะ เนาะแล้วก็เลขมีที่มานะคะ เลขมีที่มาเพิ่นนี่ทุกงวดบ่คะเจ็ดสองตัวมาหนึ่งตัวบ่
เพิ่น แม่นสองตัวมาหนึ่งตัว
เพิ่นได้
อืม
บ่
นักตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษบ่เจ๊
บ่โอ้งวดนี้บ่เพิ่นเพิ่นว่าเลขมันมาฟันไปที่ห้า
อ๋อฟันไปที่ห้า
แม่นเพิ่นฟันไป
อ๋อ
อืม
ที่ห้างวดนี้แต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันมันเด่นมาทั้งสองเพิ่นย้านมันเพิ่นย้านมันกอดข้อกันมา
อยากขอพ่อกัน
เออเพิ่
อ๋อ
มา
นมันก็ย้านมันมานำกันคือกันเลขสองตัวนี่
แต่ว่าเพิ่นกระเด็นหา
เพิ่นก็เด่นหาแต่ว่าเลขคือมันมันกำลังมันมามาสูสีกันเลยเพิ่นย้านมันมานำกันพร้อม
อืม
โอ้เพิ่นอยากมันเป็นหาเจ็ดจังซี่แม่น
โอโอ
แม่น
บ่เจ๊
โอกาสเป็นไปได้สูง
โอกาสเป็นไปได้สูง เพราะว่าคันเลขส้นคัน้เลขข่อยส้นแบบมาแบบนี้นะมันมักจะมาด้วยกันไหมมันมัน
โอ
อ๋อ
อืม
คือชนมาแบบนี้มันมักสิมานำกัน
แม่น
ครับมันก็มาเข้ากับเลขสูตรเจคือเก่าแหละเด้
แม่นก็จับคู่ให้คือเก่าค่ะย่านมันย่านมันกอดข้อกันมากก็เลยจับจับให้กัน
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ตาย
อ๋อมันเป็นไปได้เบิดแล้ว
จ้าก็คือบอกไว้สุคลิปเนาะว่าใครมีเลขดับ
ค่ะ
เอามาตัดก็ตัดได้เด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ตัดได้เลย
เอานี่ครับตัวเลขมิติมาของ
ได้น้อยหลาย
JO นะครับ
อ่าผู้ใดนะคะ ที่ว่ารอติดตามนะคะเนาะห้ากับเจ็ดมาแล้วนะคะสำหรับเลขมีที่มานะคะ
ห้ากับเจ็ด
ก็คือเพิ่นฟันให้นะคะหาแต่ว่าเพิ่นว่าหากับเจ็ดนี่มาแห้งพอกันนะคะ
อ่า
เนาะ
ๆมามามาทอกันได้เลขตัวนี้เรียกว่าย่านย่านมันกอดข้อกันมากกับพอง
ค่ะ เพราะว่ามันมันชนเลขเจออีกทั้งสองตัว
แม่นมันส้น
ปกติมันชนงวดละตัวว่าแม่นบ่คะ
ส้นงวดละตัวบางงวดเพิ่นจะบ่ส้น
อืม
เออบางงวดเพิ่นจะบ่ส้นถ้างวด
อ๋อ
แต่ว่า
ใดมันส้นตัวหนึ่งก็คือฟันไปตัวหนึ่งเลย
แต่ว่าบังเอิญงวดนี้ส้นน้ำกันทั้ง
ค่ะ
และบางบางงวดเพิ่นก็เพิ่นก็สิฟันให้บนอย่างเดียวจังซี่นะ
สอง
อืม
ก็สามารถที่ของเฮาก็สามารถที่สิฟันได้คือกัน แต่ว่าบังเอิญงวดนี้เพิ่นก็บ่มั่นใจคือกันว่ามันสิไปบนหรือไปล่าง
โอ้คือว่ามันมาแห้งสูสีกันเพิ่นก็เลยฟันบ่ได้คือกัน
แม่นมันสิ ฟันบ่ฟันบ่ได้
เอาพี่น้องเลขมีที่มาเพิ่นก็ฟันให้บ่ได้งวดนี้
อืม
ของเจออเพิ่นก็ฟันให้บ่ได้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง.
ฟันให้บ่ได้